อ้าวลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้หลวงพ่อคงจะไม่พูดอะไรนานเพราะว่า เวลาของเราก็ใกล้เข้ามาทุกที พวกหลวงเราจะได้ไปวัดอโศการามอยู่แล้วนะวันวันนี้หลวงพ่อจะไม่พูดอะไร ยาวนะลูกหลานนะ แต่ถึงยังไงก็ตามอย่างอาจารย์เจริญได้พูดเรื่องวัดเสือหลวงพ่อจะเกิดนิดหน่อย คือวัดเสือเนี่ยก็อย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นเขาเอาเสือไปแล้วก็คือรายได้ของวัดก็ขาดสะบั้นลงไปแต่เราไม่เกี่ยวนะหลวงพ่อพูดตรงนี้ทางนั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องคดีความผิดถูกเรามันเราไม่เกี่ยวแต่เราเกี่ยวแต่ความเมตตาที่ว่าสัตว์ในวัดเนี่ยตั้ง สามพัน กว่าตัว หลวงพ่อไม่ได้พูดไปดูตั้งหลายครั้งแล้วนะส่งโยงเข้าไปดูทั้งหมูป่าพันกว่าตัวทั้งกวางทั้งเก้งทั้งวัวทั้งควาย อยู่ในนั้นน่ะทีนี้เขาก็อายัดไม่ให้สัตว์ ของในวัดไม่ให้ออกขยับกระเยื่อนไปที่ไหนทั้งหมด คือศาลอายัดแต่นี้ใครก็อายัดไม่ได้แต่ถ้าอายัดรถก็ไม่เป็นไรใช่ไหมอายัดรถมันก็รถก็ไม่วิ่งใช่ไหมแล้วก็หยุดอยู่ที่นั่นแต่อายัดสัตว์นี่ที่พวกเราคิดดูที่ว่าสัตว์มันจะหิวขนาดไหนที่นี่ไม่มีคนไม่มีอาหารให้มันกิน คนก็ใครจะไปเลี้ยงมันนะ นี่แหละพวกเรามาดูจุดนี้นะ พอเข้าไปดูแล้วก็วันแรกพอเข้าไป เ เสียต้อมเข้าไปเอาขับรถเข้าไปนั่นนะทั้งหมูทั้งกวางทั้งวัวทั้งควายวิ่งกูตามหลังรถนะเพราะมันเคยได้กินใช่ไหมทั้งร้องอีกต่างหากนะเพราะนั้นเราเห็นแล้วสภาพเห็นสภาพความหิวโหยของสัตว์เราจึงได้ประกาศว่าเราไม่ยุ่งไม่เกี่ยวกับคดีความผิดถูกอะไรแต่เราเห็นสรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในวัดนั่นนะหลายพันตัว ได้รับความหิวโหยวันนั้นพวกเราจึงตั้งกองทุนขึ้นมาแต่การต้องตั้งกองทุนทางนี้ทางนั้นเราก็ไม่ใช่แต่ตั้งตลอดไปไม่ใช่ เเดี๋ยวนี้มันกำลังควันตลบอยู่ ตั้งลังกำลังอยู่ในบ้านแตกสาแหลกขาดนะ พวกเราก็มองดูแล้วว่าควรจะช่วยเหลือยังไงในฐานะ พี่น้องของเราที่วัดวัดนี่ก็วัดหลวงตาบัว ก็ชัดเจนอยู่แล้วถ้าหากว่าพวกเราไม่หลับหูหลับตาหลวงตามาอยู่มาที่นี่เนี่ยคุณถามคุณใจความก็ได้ ก็หลวงตาก็ไปเกือบทุกครั้งที่มาอยู่ถ้ามือมีเวลานะไปเยี่ยมวัดท่านจันทร์นะ เพราะนั้นวัดท่านจันทร์กับวัดหลวงตาในฐานะที่เป็นพวกเราเป็นศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตาก็ควรจะให้ความ เคารพ ให้ความสำคัญ ในเมื่อ เมื่อเรื่องอย่างนี้มาถึงแต่เราไม่เข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องคดีความเพราะนั้นเป็นเรื่องกฎหมายบ้านเมืองเราไม่ขอยุ่งเกี่ยวแต่เรายุ่งเกี่ยวแต่ว่าหลวงตามีเมตตา ต่อสรรพสัตว์เนี่ยอันนี้ก็คือหลวงพ่อ จึงได้มีกองทุนขึ้นมาอย่างที่อาจารย์เจริญได้พูดแล้วก็พร้อมกัน ในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะคณะทาญาติโยมอีกไม่นานไม่กี่วันข้างหน้า มันมันจะเป็นวันเข้าพรรษาอธิษฐานพรรษาของพระสงฆ์แต่คณะทาญาติโยมควรจะมีอะไรในเทศกาลพรรษาปีนี้ข้าพเจ้าจะงดบุหรี่โดยเด็ดขาดข้าพเจ้าจะงดกินเหล้าโดยเด็ดขาดข้าพเจ้าจะงดการพนันโดยเด็ดขาดข้าพเจ้าจะไหว้พระทุกวันเพราะเป็นพุทธศาสนิกชนทำวัดเช้าเย็นถึงจะซ่อย่อและพิสดารข้าพเจ้าจะไหว้พระทุกวันไม่ให้ขาดในสามเดือนข้าพเจ้าจะมีศีลห้าทุกตลอดไตรมาสสามเดือนถ้าผู้สูงอายุนะ หรือข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้า ทุกวันอาทิตย์ ถือลุกทุก วันพระ ในสามเดือนนี้ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราจะมองดูตัวเองนะควรจะปรับปรุงสร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจนะคณะสัตยาญาติโยมเราอีกอย่างหนึ่งก็เนี่ยเวลาพระมาบิณฑบาตผ่านหน้าบ้าน เออเราเห็นผ้ากาสาวพัตร์ ผ้าของพระพุทธเจ้านี่คือ ลูกศิษย์ของพุทธะแต่เราจะรู้ว่าบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์อันนั้นเราอย่าเพิ่งพูดเราเห็นผ้ากาสาวะ เราก็ควรจะตักบาตร เรามีมีกินทุกวันเราก็ควรใส่บาตรทุกวันอาทิตย์ ใส่บาตรองค์หนึ่งได้ไหม อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกๆท่านนะควร ควรจะส่งเสริมแต่หลวงพ่อเองไม่ได้บอกว่าไม่ควรจะทำบุญหลวงพ่อไม่พูดอย่างนั้นนะ หลวงพ่อว่าควรจะทำบุญ ถึงอย่างไรก็คือผ้าซากะผ้ากาสาวพัตร์ของเป็นธงชัยของพระพุทธศาสนา คือผ้าของพระพุทธเจ้าแต่องค์ที่นุ่งห่มนั้นอาจจะเป็นภารชนเป็นปุถุชนเป็นนักเลงหัวไม้อันนั้นเราไม่เกี่ยวนะอันนี้เพียงแต่ว่าเราเห็นผ้ากาสาวพัตร์เราบูชาแต่ถ้าเรารู้แล้วองค์นี้มันดูแล้วไม่ใช่ เป็นผู้ผู้ ที่เป็นนักเลงหัวไม้ ดูดูแล้วไม่ใช่ผู้มีทรงศีลเราก็ถอยซะอย่าไปส่งเสริมถ้าส่งเสริมนะในหลักของพุทธะเนี่ยว่าเหมือนกับส่งเสริมโจรห้าร้อยนะส่งเสริมคนชั่วนะ ส่งเสริมคนชั่วพระชั่วนะไม่ใช่พระดีถ้าพระดีแล้วก็มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดีอยู่ในกฎระเบียบที่ดีนั่นนะขอให้พวกเราทุกท่าน ฟังเอาไว้อันนี้ศึกษานะหลวงพ่อพูดให้ฟังทางนี้ทั้งนั้นอย่าเพิ่งเชื่อนะให้ศึกษาดูว่าเป็นยังไงในหลักธรรมคำสอนจุดนี้นะตอนนี้ไปหลวงพ่อจะ พานำ พระสงฆ์อนุโมทนาให้พรนะเพราะจะทำเวลาอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเมื่อเราทำเสร็จแล้วทางว่าผู้ใด อยากไปร่วมพระราชทานเพลิงสรีระสังขารของหลวงปู่ทองที่วัดอโศการามก็ไปได้นะวันนี้นะ หลวงปู่ทองเผาเพียงครั้งเดียวเท่านี้ละ ท่านคงไม่มา ท่านคงไม่ได้เผาอีก เพราะนั้นพวกเราทุกท่าน ไปร่วมร่วมกัน แสดงออกซึ่งความเคารพสักการะในสรีระของท่าน ท่านท่านก็เคยมาที่วัดอโศกะวัดสวนแสงธรรมสองแสงธรรมแห่งนี้ไม่รู้ว่ากี่ครั้งท่านก็แสดงธรรมที่สวนแสงธรรมแห่งนี้ก็ไม่รู้กี่ครั้งอีกเหมือนกันเพราะนั้นพวกลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายในเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วพวกเราก็ควรจะแสดงความเคารพสักการะในสรีระของท่านนะต่อนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรเนนี่เนอะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา สาพิ ติโย จันโตสาปโร โค วินาศตุมาเต ภาวะตวันตรายโย ทีขายุโก ภาวะอภิวาทนาสิเลสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังกะตุเอปัสสนานังอากังธัมมังวิชาณตัง อาเกมุเทปัสสนานังดาคีเนเยอนุตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิรังอุปสเมสุเข อาเกสังเขปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตเร อากาสมิงดานังดาดาตังอากังปุญญังปวัตติ อากังอายุเจวันโนจายยาโสกิติสุขังบาลัง อากาสดาธเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโต เทวปุตโต มนุสโสวาอากาปโตปโมดติติภวตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา ตามบามุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต